25 กรกฎาคม 2568 เป็นวันที่ 2 หลังจากประเทศหลังเขาชั่วช้าสามานอย่างกัมพูชา เปิดฉากลุกรานประเทศไทย ล่าสุดได้มีการรายงานจากฝั่งทหารไทย ว่ากัมพูชาเปิดฉากยิงเราตั้งแต่ตี 4ที่ผ่านมาในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นตาเมืองเขาพระวิหารและก็อีกหลายจุดอีก ก็เรียกว่าเป็น ความพยายามในการสร้างสถานการณ์ต่อเนื่องของกัมพูชา ขณะที่เมื่อวานนี้เนี่ย นอกเหนือจาก กัมพูชาจะเป็นประเทศที่เริ่มยิงก่อนลุกลานประเทศไทยก่อนแล้ว กัมพูชายังหน้าด้านเพราะว่าฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชายังได้ส่งหนังสือแจ้ง ไปฟ้องศาลโลก ไปฟ้อง UNSC ไปฟ้องสหประชาชาติว่าไทยเนี่ยลุกลานทางกัมพูชา ขณะเดียวกันเนี่ย วันนี้เนี่ยมีข่าวล่าสุดจาก AFP รายงานว่าทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเตรียมที่จะ จัดการประชุมด่วนเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องของการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาตามข้อเรียกร้องของทางฮุนมาเน็ตก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ เราเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่จะต้องต่อสู้จะต้องสู้รบกับประเทศตอแหลประเทศชั่วช้าสามานอย่างกัมพูชาในยุคที่มีฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรีมีฮุนเซน ผู้พ่อเนี่ยเป็นผู้ครองอำนาจอย่างแท้จริงในกัมพูชานี่คือวิบากกรรมของประเทศไทยที่ต้องเผชิญ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจจริงๆว่าส่วนหนึ่งก็มาจากไส้ศึกของคนไทยที่เรียกว่าไปคบกับประเทศชั่วอย่างกัมพูชา